1นาทีตีกลองได้นะครับ วันนี้จะมาสอนจังหวะวอลนะครับ จังหวะวอล1ห้องมี 3 จังหวะเท่านั้นนะครับ เป็น 3 4 นะครับ 1 2 3 นะครับ1ห้องมี 3 จังหวะ จังหวะที่1นะครับตี ride กับ bass drum นะครับ จังหวะที่ 2 และจังหวะที่ 3 นะครับ จะเล่น snare พร้อมกันกับเหยียบ hi-hat นะครับ โดย snare จะตีเป็นแบบ flam นะครับ นี่คือ flam ตีเกือบจะพร้อมกัน เอามือไหนลงก่อนก็ได้นะครับ ลองช้าๆดูก่อน 1 2 3 1 ลองตีเป็นเพลงดูนะครับ
ณราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม
หรือถ้าเป็นตีเร็วๆ ก็จะเรียกว่า quick waltz นะครับ ลองดู
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้
ลองไปตีดูนะครับ จังหวะวอล1นาทีตีกลองได้